สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Untitled Case episode ที่ 221 ฮะ
สวัสดีครับ เราก็พักกันไปนานนะ เรา
ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าผมอะกลับมาจากฟินแลนด์เนี่ย ผมได้อัดตอนไปแค่ตอนเดียว
หรอ
สองตอนปะ
หรือเราไม่ได้อัดเลย
ตอนเดียว
เราอัดไปแล้ว
อัดกับพี่โอ๊ต
อ่ะใช่
แล้วพี่ก็ไป
ผมไปเที่ยวไง
เที่ยว สงกรานต์นะ
ใช่
ไปไหนมาบ้างครับ
ผมไปเชียงรายมา
เฮ้ย จริงป่ะ
ใช่
หุยโห
มึงให้มึงฟังก่อน
อ๋อ
โอเค
โอเคครับ
ไปเชียงรายมา
แล้วไงต่อเชียงรายนี่มีเรื่องลึกลับไหม ไปเจอเรื่องอะไรแปลกๆบ้างปะ
เรื่องแปลกๆเฮ้ยผมมีเรื่องนึง
มีคนทักพี่ป่ะ
ไม่มีแต่มีอันนี้ผมมาตั้งใจไป
อืม
เชียงรายเบียนนาเล่
ครับ
แล้วมันมีงานไฮไลท์ที่อยากไปมากอยู่ตรงเชียงแสน
อืม อือฮึ
สถานที่ตรงนั้นคือโบราณสถานหมายเลข16
อืม
เขาจะทำเป็นแบบเป็นงานที่ เป็นเจดีย์แต่ว่าทำเป็นไอ้นี่นะเป็นเจดีย์เป่าลมอ่ะ
อืม
อันใหญ่เลย
เจดีเทียม
เจดีย์เทียมแบบเป่าลมคือเราสามารถแบบไปจิ้มไปโดดๆบนนั้นได้อะไรเงี้ย่
อ่าอ่าอ่า อา
ไปถึง ปิ
อ้าว
ดแบบ inflate อ่ะคือ
แฟบ
ยุบลงมาแฟบแล้วก็เอาผ้าใบคลุมอีกทีนึง
ก็คือเตรียมเก็บกลับบ้านแล้ว
เตรียมเกี่ยวกับบ้านแหละ
อ่า
เขาบอกเขากลัวพายุเข้า
อ๋อ
คือตั้งใจไปดูวันนี้เลยไม่ได้ดู
ครับไม่ได้ดูอันอื่นได้ดูหมดเลย
ได้ดูหมดเลย
โอเคครับก็เป็นกำลังใจให้พี่โจครับกด
ครับ ครับ
8 4 3 2ครับ
ครับผมแต่ว่าลาบควายดิบอร่อยมากครับ
ผมไม่กินของดิบที่มันไม่ใช่แซลมอน และทูน่า
อันนี้ควายนะ
ก็ไม่กินไง
โอเค
วันนี้เรามาอยู่กันในธีม สวยสยอง
สวยสยอง
คืออันนี้เป็นธีมที่โปรดิวเซอร์ พี่ตั้ม
ครับ
เคยเสนอไว้นานมากแล้ว
นานมากนานมากแล้วนานมาก
แล้วเราก็ยังไม่มีโอกาสเอามาเล่าเนาะ
ใช่ผมก็จดไว้
ก็จริงๆก็ไม่รู้มี occasion อะไร
ไม่มี
พี่โจก็คือเอ๊ะไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรเอาของเก่ามาใส่ดีกว่า
ผมคิดว่ามันควรจะมีเรื่องสลับกันไปบ้าง
อืมอืมอืม
เหมือนก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องแบบเรื่องฆาตกรรมเยอะประมาณนึงแล้วพอมาเทปที่เป็นพี่โอ๊ตอ่ะ
อืมอืมอืม ครับ
ก็พอรู้ว่า horror มันก็จะมีแบบ
มันก็จะมีจริงๆเรื่องผมก็โหดนะแต่พอมันพี่โอ๊ตแม่งแบบว่าดู
มัน
soft ลงมาหน่อย
ปั่นหน่อยปั่นหน่อยอะไรเงี้ยก็สนุกขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
ก็รู้สึกว่าอยากให้มันมี
อืม
ธีมที่ค่อนข้างหลากหลายว่างั้นดีกว่า
แต่ว่ามันก็ไม่ได้โหดนะเรื่องที่ผมเตรียมมาคือจริงๆมันก็ตีความได้หลายแบบนะสวยสยองก็คืออาจจะเป็นผู้หญิงที่ฆ่าเป็นฆาตกร
ก็ได้
หรืออาจจะเป็นแบบเรื่องของความสวยในแง่ของสังคมหรือมันมีอะไรให้มันวิพากษ์วิจารณ์อะไรได้บ้างมันก็ค่อนข้างกว้าง
ครับ
ครับ
เอ้ยแต่ผมต้องแจ้งเรื่องนึงก่อนเพราะว่าตอนนี้เราเปลี่ยนเวลา
ว่า
publish รายการแล้วเป็น 6 โมงเย็น
อ๋อทุกช่องทาง
ทุกช่องทางก็
Spotify Apple Podcast YouTube
YouTube ใช่ก็ตอนเย็นเจอกันว่างั้นเย็นวันเสาร์เจอกัน
โอเคครับ
ครับผม
ทุกรายการของทางสถานีเลย
ใช่ถูกต้อง
ทำไมอ่ะมันเป็นเรื่องอัลกอริทึมเหรอ
เป็นเรื่องอัลกอริทึม
โอเค
ก็คิดว่าอาจจะทำให้ยอดดูดีขึ้น
ไม่แน่
ก็ไม่แน่
ลองดู
<laughs> ลองดู
ครับปรากฏยอดเหลือ
ก็เอาใจช่วยพวกเราด้วย
2,000 <laughs> โอเคครับ
โอ้ยอย่าอย่างนั้นเลย โอเคครับ
วันนี้พี่โจเริ่มก่อนครับ
ได้ครับ ก็เมื่อกี้ยศเกริ่นไว้แล้ว
อืม
ว่า พอธีมสวยสยองมันอาจจะเป็นเรื่องของความสวยความงาม
อืม
ที่มีความน่าสะพรึงกลัวบางอย่าง
อือฮึ
ก็ได้ เรื่องที่เตรียมมาวันนี้ก็เป็นเรื่องในแอเรียแบบนั้นในพื้นที่แบบนั้นนะครับคือ
ครับ
แต่ละยุคแต่ละสมัยสังคมต่างๆมันก็จะมีค่านิยมแล้วก็มุมมองเกี่ยวกับความสวยความงามที่มันต่างๆกันไปเนาะ
อืม อืม
วันนี้ก็เลยจะพาไปที่ประเทศจีนนะครับ คือ แม้แต่จีนเองอ่ะในแต่ละสมัยมันก็จะมีมุมมองเกี่ยวกับความสวยเปลี่ยนกันไป
ครับ
ว่างั้นดีกว่าแต่มันมีประเพณีที่เกี่ยวข้องกับการ ทำสวย ทำให้เกิดความสวยความงามขึ้นมา
อืม อืม
ซึ่งเรื่องที่จะมาเล่าวันนี้มันก็ เป็นประเพณีที่ ถ้านั่งฟังตอนนี้ มันจะค่อนข้างน่ากลัวทีเดียว แต่ว่าสำหรับคนในยุค นั้นน่ะมันอาจจะเป็นเรื่องความสวยความงามก็ได้
อืมอืม
ก็อาจจะต้อง trigger warning ไว้ก่อนว่าค่อนข้างมีเรื่อง การทำให้ ร่างกายผิดรูปผิดร่าง
อืม
แล้วก็สำหรับเราในยุคนี้ฟังก็อาจจะรู้สึกสยองนะครับ
อืม
สิ่งที่ผมและก็ธัญวัฒน์เนี่ยเตรียมมาคือ ประเพณีที่เรียกว่าการรัดเท้า
อ่า
หรือว่า Foot Binding นะฮะ
ครับ
มันอาจจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วก็ได้ยศเคยได้ยินไหม
อืม เคยได้ยิน เคยและเคยเห็นภาพด้วย
หรอ
แต่ว่า ไม่เป็นไรดีกว่า รอพี่โจเล่าดีกว่า
ได้
อืม
คือหลายๆคนอย่างยศก็เคยได้ยิน
ครับ
มันก็จะเคยได้ยินเรื่องการรัดเท้าของคนจีน
อืม
ในอดีตกันมานะครับคือตอนนี้ประเพณีนี้มันแทบจะหายไปหมดแล้ว
อือฮึ
แล้วก็ทางจีนเองก็แบน ประเพณีนี้ไปเมื่อปี 1912
อ่า ครับ
แต่ว่าวันนี้จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคนจีนที่เป็นเจเนอเรชันท้ายๆที่ยังมีประเพณีนี้อยู่ในตอนที่เขามีชีวิตอยู่
อือฮึ อืม
นะครับ เรื่องราวนี้ครับเคยถูกบอกเล่าผ่านข่าวของช่อง ITV News
อือฮึ
ในอังกฤษนะ เมื่อปี 2019 ครับ ช่อง ITV News เนี่ยก็ไปสัมภาษณ์คุณยายชาวจีนคนหนึ่งตอนนั้นเธออายุ 91 แล้วฮะ
ครับ
ชื่อว่าคุณพีชื่อ เธอก็เล่าให้นักข่าวฟังว่า ตัวเธอเองอ่ะเติบโตมากับประเพณีรัดข้อเท้า
อืม
ที่เราเองก็เคยได้ยินกันมานะครับ โดยตอนนั้นน่ะเธอต้องเริ่มต้นทำสิ่งเนี้ยตั้งแต่อายุ7ขวบ
อืม
แล้วถ้าวันไหนไม่ทำก็จะถูกพ่อแม่ทำโทษ ด้วยการแบบดุด่า รวมถึงหลายๆครั้งก็มีการลงไม้ลงมือมาตีกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ซึ่งสิ่งที่เธอต้องทำทุกวันน่ะตั้งแต่ตอนอายุ7ขวบมันคือการเอาผ้า
อืม
มารัดที่ฝ่าเท้า เพื่อให้กระดูกแล้วก็รูปร่างของเท้ามัน ได้สัดส่วน
อือฮึ
ตามประเพณีที่กำหนดไว้
ซึ่งไอ้คำว่าได้สัดส่วนเนี่ย มันเป็น range ที่ค่อนข้างกว้างนะ
อืม
มันจะเป็นแบบอ่ะเอาแบบพอดีพอดีให้มันดูเป็น shape ที่
อืม
สวยงามตามครรลองหรือว่าบางทีมันอาจจะแบบได้สัดส่วนในแบบที่มันโหดมากๆเลยก็ได้เหมือนกันนะ
อืม ใช่คืออันนี้มันมีวิธีการอยู่แล้วก็มันมีเรียกว่า beauty standard ของเท้าผู้หญิงในยุคนั้น
ครับ อืม
ซึ่งไอ้สัดส่วนนั้นน่ะมันทำให้ นิ้วเท้าของเธอ
อืม
ทุกนิ้วกระดูกหักหมดเลย
ฮะ
เพื่อที่จะบิดให้มันเป็นรูปร่างตามที่ประเพณีกำหนดไว้
เชี่ย อืม
แล้วสิ่งที่ต้องทำต่อมาก็คือ มัดเท้า
อืม
มัดนิ้วเท้าของเธอไปเรื่อยๆทุกวันจนมัน งออยู่ในเชฟที่ถูกกำหนดไว้ครับ
ครับ
ครับ ถ้าถามว่าทำแบบนี้ไปทำไมอย่างแรกเลยคือ คุณพีชื่อเนี่ยก็บอกว่าเธอก็ถูกพ่อแม่บังคับแหละ
อืม
รวมถึงก็ถูกสั่งสอนมาตลอดตั้งแต่เด็กว่า ถ้าเธอไม่ทำแบบนี้เธอจะไม่มีทางได้แต่งงานเลยคือออกเรือนไม่ได้
อืม
ไม่มีผู้ชาย มาสู่ขอนะ
อืม
ถ้าเท้าของเธอยังไม่เล็กพอจนดูสวยงามตามประเพณี
อืม
คำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้ประเพณีที่ว่าเนี่ยมันคือประเพณีอะไรกันแน่ นะครับ ถ้าเราอธิบายแบบง่ายๆคือไอ้การรัดข้อเท้าเนี่ยมันเป็นประเพณีตามความเชื่อของชาวจีนโบราณ
อืม
ที่เชื่อกันว่าผู้หญิงที่มีเท้าเล็ก คล้ายกับดอกบัว
อืม
จะเป็นเท้าที่สวยงาม
ครับ
แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ดูสวยตามไปด้วย
อือฮึ
พูดอีกแบบก็คือการมีเท้าที่เล็กเนี่ยเป็น checklist ของ beauty standard ในยุคนั้นนะครับ
ครับของจีนในยุคนั้น
ของจีนในยุคนั้นเป็นยุคสมัยช่วงประมาณคริสตศักราช960 ถึง 1279 ซึ่งเป็นช่วง
อืม
เดียวกับราชวงศ์ซ่งฮะ
อืม
บางข้อมูลก็มีบอกเหมือนกันต่างกันออกไปครับว่าประเพณีการรัดเท้าให้เหมือนกับดอกบัวเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่10หรือว่าช่วงราชวงศ์ถังใต้นะครับ
อืม
แต่ก็เป็นที่เข้าใจกันครับว่าไอ้การรัดเท้าเนี่ยมันเริ่มต้นในราชสำนักก่อน แล้วก็ค่อยๆแพร่ออกมานอกวังไปสู่สามัญชนมากขึ้นนะครับ มันก็เคยมีผู้เชี่ยวชาญที่ไปพบหลักฐานคำบันทึกว่านิยามของผู้หญิงที่ดีในยุคนั้นน่ะคือผู้หญิงต้องมีเท้าที่เล็ก
อืม
รูปร่างของเท้าจะต้องมีความแหลม มีส่วนโค้งแล้วก็ต้องเดินเสียงเบาๆ ให้เหมาะกับการเดินที่นุ่มนวล
อืม
ยิ่งข้อเท้าเล็กเท่าไหร่ก็จะยิ่งดูว่าจะสามารถเดินทรงตัวได้สวยงามมากขึ้น
อืม
ว่างั้น แล้วในขณะเดียวกันครับไอ้ความเชื่อในจีนโบราณแบบนี้ก็ยังมองว่าการมีเท้าที่เล็กก็เป็นสมบัติผู้ดี
อืม
ของยุคนั้นด้วยเหมือนกัน คือพอเท้ามันเล็กแล้วก็ถูก ทำเชฟให้มีรูปร่างเหมือนดอกบัวมากเท่าไหร่ ก็แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ ผ่านการอบรมเลี้ยงดูมา
อืม
อย่างดี
อืม
เป็นเหมือนแบบเหมือนชนชั้นสูงในสังคมแล้วก็คู่ควรกับการแต่งงานออกเรือน
อือฮึ
เป็นต้นนะครับ ทีนี้ครับก็ จะไปลงดีเทล เรื่องของประเพณีรัดข้อเท้าซึ่งขอเตือนไว้ก่อนว่าตอนนี้จะค่อนข้างน่ากลัวมากๆอันนี้มันจะลงดีเทลมากขึ้นเพราะนั้น
เมื่อกี้ก็น่ากลัวมากแล้วนะ ครับ
ก็ใครที่รู้สึกไม่สบายใจ กับการรัดเท้าหรือเคยเจออุบัติเหตุมาหรือว่าจะแบบ ไม่ค่อย เรียกว่าไงดีเซนซิทีฟต่อเรื่องรูปร่างหรืออวัยวะที่ถูกบิดให้ผิดรูปนะครับ
อืม
ก็ขอย้ำก่อนว่าพักไว้ก่อนได้
อืม
เพราะว่าเราดูจากสคริปต์แล้วมันก็น่ากลัวมากจริงๆทีนี้ครับปลายทางของรูปร่างของเท้าที่เกิดขึ้นจากประเพณีเนี่ย
อืม
มันจะจากเดิมที่เท้าคนจะเป็นแบบนอนคว่ำอยู่เนาะ จะทำประเพณีเนี้ยจะทำให้เท้าเนี่ยงุ้มลงมาครับเหมือนตัวยูคว่ำ
อืม อืม
เหมือนตัวยูคว่ำลงมา ที่ต้องทำแบบเนี้ย ก็เพื่อให้นิ้วเท้า4นิ้วนอกจากนิ้วโป้งคือชี้กลางนางก้อยเนาะ
อืม
มันคว่ำลงมาข้างล่างสุด แล้วนิ้วโป้งก็จะโผล่ขึ้นมา
อืม
นิ้วเดียว ซึ่งที่ต้องเป็นแบบเนี้ยก็จะได้เก็บนิ้วให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อย
อืม
แล้วก็ให้เท้าเนี่ยรูปทรงเหมือนกับดอกบัวที่เขาเรียกกันว่าเท้าดอกบัวเนี่ยครับมากที่สุด
อืม ครับ
ถ้าอธิบายให้เห็นภาพมากขึ้นจากเดิมเนี่ยเท้าคนเรามันจะเป็นแนวนอน
อืม
คว่ำราบไปกับพื้น
อืม อืม
อย่างนี้เนาะ แต่ประเพณีเนี้ยมันทำให้เท้าเราเป็นแนวดิ่งสูงขึ้นมา
อืม
คล้ายดอกบัวครับ
อืม
ผ่านการดัดกระดูกต่างๆ
ครับ
ข้อมูลตามหลักฐานประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็บอกครับว่า ไอ้การรัดเท้าเนี่ยมักจะเกิดตอนที่เด็กผู้หญิงอายุประมาณ 4-7 ขวบ
อืม
ก็อย่างที่เหมือนคุณยายพีชื่อเล่าให้ฟัง
เขาโดนมาอืม
เพราะว่าเชื่อว่าในวัยเนี้ยกระดูกยังอ่อนอยู่ แล้วก็สามารถที่จะดัดได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่
อืม
สิ่งแรกที่ครอบครัวแล้วก็เด็กผู้หญิงเนี่ยต้องทำครับคือ เอาเท้าไปแช่น้ำ
อืม
ซึ่งในน้ำก็จะเป็นน้ำสมุนไพร ที่ ว่ากันว่าทำให้เท้าเนี่ยนุ่ม
อืม
มีความนุ่มอ่อนลงมาอะไรเงี้ยครับ จากนั้นก็จะช่วยกันทำความสะอาดนิ้วเท้า ตัดเล็บต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ หรือบางที่ที่ โหดมากๆก็อาจจะถึงขั้นถอนเล็บเท้าออกไปเลย
อืม
หลังจากนั้นมันก็จะเริ่มโหดมากขึ้นนะ คือผู้ใหญ่ก็จะ หักนิ้วโป้งของเด็ก
หักเลยเหรอ
เพื่อที่จะดันนิ้วให้มันชี้ขึ้นข้างบนนะครับมันเงยขึ้นข้างบน
ครับ
แล้วก็จะดันนิ้วอีก4นิ้วที่เหลือเนี่ยลงมาข้างล่างพับลงมาข้างล่าง
อืม
อย่างไรก็ดีครับถึงแม้ว่าจะดันนิ้วโป้งไปข้างบนแล้วก็ดันนิ้วอื่นๆลงมาข้างล่างแล้วมันก็จะมีแบบช่องว่างระหว่างแบบช่วงนิ้วโป้งนิ้วชี้อะไรเงี้ยอยู่ดี เขาก็เลยต้องมีการเอาผ้า
อืม
มาพันเท้าให้มันแน่นๆเพื่อให้มันชิดกันแบบไม่มีช่องเหลืออยู่เลยครับ
อืม อืม
พอนำผ้ามารัดเท้าแล้วก็นิ้วต่างๆให้ได้รูปร่างที่ต้องการแล้วเนี่ย เด็กๆก็จะต้องเอาเท้าที่ถูกบิดให้รูปร่างเป็นแบบใหม่เนี่ย เข้าไปยัดในรองเท้า
อืม
ที่มีลักษณะคล้ายกับดอกบัวอีกทีนึง
อืม
ซึ่งถ้าใครเคยเห็นภาพมันก็จะเป็นรองเท้าเล็กๆมากๆเลย
ครับ
บางข้อมูลถึงกับบอกครับว่ามันมีการ เย็บผ้ารัดเท้าอ่ะเข้ากับรองเท้าก็มีด้วยซ้ำเพื่อให้เท้ามันอยู่ในรูปที่ต้องการรูปร่างที่ต้องการมากที่สุดนะครับ
อืม อืม
พอเสร็จจากขั้นตอนนี้แล้ว เด็กผู้หญิงคนนั้นนะครับก็ต้องอยู่กับรองเท้าแล้วก็เจ้าผ้ารัดเนี่ยไปประมาณ
อืม
3-4 ปี
โอ้โฮห้ามถอด
ห้ามถอด
โอ้โฮ
ต้องอยู่ไป 3-4 ปีโดยที่เนี่ยแหละอย่างที่ยศบอกคือไม่เอารองเท้านี้ออกเลยถ้าไม่จำเป็น
อา
นี่ก็เลยเป็นเหตุผลนะว่าทำไมต้องถอดเล็บออก
ครับ
ในบางคนนะครับเพื่อ
เพราะว่าเดี๋ยวมันเล็บมันยาวเกิน
ใช่เดี๋ยวเล็บมันยาวเกินหรือว่า ถ้าคือเรียกว่าให้มีเหตุจำเป็นในการถอดรองเท้าให้น้อยที่สุด
อืมๆ
เพื่อที่เท้าจะได้ไม่เสียรูปร่างไป ซึ่งจากรายงานนะครับมันก็มีผู้หญิงหลายคนที่เจ็บปวดมากๆกับประเพณีนี้ครับคือ
อืม อืม
บางคนเนี่ย ไม่สามารถเดินได้ตามปกติ รวมถึงถ้าดัดนิ้วผิดจนเกิดแผลขึ้นหรือมีอาการรุนแรงมากๆก็อาจจะมีการจับไข้ไข้ขึ้นสูงมาก
อืม
ทำให้บางคนเนี่ยก็อาจจะ เดินไม่ได้หรือว่า
อืม
ติดเชื้อจากบาดแผลหลายคนก็เสียชีวิตก็มี
อือฮึ
ครับ มันเคยมีเว็บไซต์ NPR ครับ ไปสัมภาษณ์คุณยายชาวจีนคนหนึ่งชื่อว่าคุณยายโจกุยเจินนะฮะ
อือฮึ
เมื่อปี 2007 ครับ ตอนนั้นที่สัมภาษณ์เนี่ยคุณยายอายุประมาณสัก86ปีแล้ว เธอก็เล่าว่าตัวเธอเองอ่ะก็ถูกบังคับ ให้รัดเท้าตั้งแต่7ขวบเหมือนกัน
อืม
เธอบอกว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าจะจำความเจ็บปวดตอนนั้นไม่ได้แล้วว่าแบบมันเจ็บมากแค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าเธอเองก็อยู่กับมันมาทั้งชีวิตเนาะถ้า7ขวบแล้วเธอตอนนี้อายุเท่าไหร่86อ่ะเธอก็อยู่กับสิ่งนี้มา79ปีแล้ว
อืม
แต่ว่าเธอยังจดจำได้ว่าไอ้ตอนที่เจ็บปวดมากๆเธอลุกไปเดินไปไหนแทบไม่ได้เลย
อืม มันก็แน่นอนก็มันก็คือนิ้วเท้าหัก จำนวนมากมันจะเดินไปไหนมาไหนได้ยังไง
ใช่แค่ฟังก็เจ็บแล้วอะ
เออ
คุณยายโจก็เล่าให้เราฟังด้วยครับว่าเธอไม่เคยชอบสิ่งนี้เลย
ครับ
แล้วเธอก็รู้สึกเสียใจด้วยที่เท้าของเธอถูกทำให้กลายเป็นรูปร่างแบบนี้
อืมๆๆ
คือแม้ว่ามันจะมีชื่อเรียกสวยหรูว่า
อืม
เท้าดอกบัว
อืมๆ
ดอกบัวทองคำอะไรเงี้ย
แต่นี่คือเท้าคนไง
ใช่แต่เธอไม่ชอบเพราะว่ามันทำให้เธอวิ่งเล่นก็ไม่ได้
ครับ
เต้นรำก็ไม่ได้
อืม
แต่ด้วยความที่ตอนนั้นเธอก็เข้าใจอะครับว่าเธอถูกผู้ใหญ่สั่งสอนมาแบบนี้
อืม อืม
ว่าถ้าไม่ทำก็จะไม่มีใครมาแต่งงานด้วยหรือว่าทำให้เธอกลัวที่จะเป็นผู้หญิงที่ดูไม่ดี
ครับ
ในสายตาของครอบครัวแล้วก็คนรอบๆนะครับ
อืม
ทีนี้ครับ นอกจาก การรัดข้อเท้าเฉยๆเนี่ย
อืม
มันยังมีการจัดอันดับ ความสวยงามของเท้าด้วย
อืม
beautifulness ของเท้า
อืม
คือ เจ้าเท้าที่ถูกรัดออกมาแล้วดูสมบูรณ์แบบตามธรรมเนียมเนี่ยจะมีชื่อเรียกเฉพาะ เช่น เท้าดอกบัวเงิน
อืม
ซึ่งก็หมายถึงเท้าที่เก็บนิ้วไว้ได้อย่างสวยงามมากๆขนาดของเท้าก็จะทำให้ใหญ่ได้ประมาณ4นิ้ว
ก็คือจัด rank อืม
4นิ้วนี่คือมัน เท่านี้เองป่ะ
อืม
เล็กมาก
อืม
ก็จะถูกเชิดชูมากๆเรียกว่าเท้าดอกบัวเงิน
ครับ
ครอบครัวก็จะจัดงานแต่งงานให้แล้วก็ลูกสาวบ้านไหนถูกชื่นชมนะครับว่า
อืม
มีเท้าดอกบัวเงินก็เหมือนได้รับการแบบยกย่องชื่นชม
อืม
แต่นอกจากเท้าดอกบัวเงินแล้วมีแรงสูงกว่านี้อีก
ฮะดอกบัวทอง
ใช่คือเท้าดอกบัวทองคำ
อืม
ก็เป็นชื่อเรียกรางวัลสำหรับคนที่รัดเท้าได้ขนาดไม่เกิน3นิ้ว
โอ้โฮ มันแบบ
3นิ้วมัน
อือ
เท่านี้เองอะ
ตายห่า
เล็กมาก
ครับ
ตามบันทึกประวัติศาสตร์ยังบอกด้วยว่ามันเคยมีคนของทางการจีนอ่ะ
อืม
คือเขาจัดประกวดเท้าที่สวยที่สุดด้วย ก็ไปตรวจตาตามชุมชนต่างๆแล้วก็ให้หญิงสาวว่าถอดรองเท้าออกมาตรวจดู
อืม
ว่ารัดเท้าได้สวยที่สุดใครมีเท้าสวยสุดในหมู่บ้านอะไรเงี้ยก็ได้รางวัลไปก็มีเหมือนกันนะ แต่อย่างไรก็ตามครับคือ เรื่องราวทั้งจากบันทึกเหล่านี้รวมถึงการสัมภาษณ์คนจีนที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็เคยผ่านประเพณีนี้มาก่อนทุกคนก็บอกครับว่ามันคือความทรมาน
อืม
ที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งเลยทีเดียว
ครับ
ทีนี้ประเพณีรัดเท้าก็ดำเนินมาเป็นเวลานานมากๆครับ
ก็เป็น100ปีนะ
ใช่แต่เมื่อเวลาเปลี่ยนไปยุคสมัยความคิดทางสังคมการเมืองต่างๆมันก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ
อืม
ประเพณีนี้มันก็ถูกตั้งคำถามมากขึ้น
อืม
อย่างเช่นมันมีช่วงหนึ่งที่ความคิดแบบนิยมซ้ายเข้ามาในจีนมากๆเข้า
ครับ
ไอ้การรัดเท้าที่เคยถูกมองว่าสวยงาม
เป็นประเพณี
เป็นประเพณี
สืบทอดกันมา
ใช่ก็เริ่มถูกมองว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการกดขี่
อืม
จากชนชั้นสูง
ครับ
หรือว่ากลุ่มชนชั้นทางการเมืองที่เอาประเพณีมาควบคุมคนอะไรเงี้ยครับ
อืมๆๆ
เพราะว่าอย่างที่เล่าไปตอนต้นว่ามันก็คือจาก ชนชั้นสูงในพระราชวังเนาะ
อืม
แล้วก็ส่งต่อลงมาสู่สามัญชนมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
นอกจากนี้ครับ เราก็ยังมองประเพณีนี้ได้ในอีกหลายแง่มุมเหมือนกันครับ มันเคยมีงานวิจัยที่วิเคราะห์ว่าประเพณีรัดเท้าเนี่ยมัน ไม่ได้ถูกใช้แบบที่มันกล่าวอ้างกันนะว่า ให้ผู้หญิงได้หาสามีได้ง่าย
อืม
จะมีคนมาชอบนะจะมีคนมาสู่ขอนะแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาวิเคราะห์กันว่า มันเป็นประเพณีที่อาจจะถูกใช้เพื่อควบคุมผู้หญิงก็ได้เหมือนกัน
อือฮึ
ให้อยู่แต่ภายในบ้าน
อา ให้เดินออกไปไหนลำมาไหนลำบากมาก
ใช่
หรือแม้กระทั่งว่าแบบ ให้ใส่รองเท้าตอนนี้ตลอดเวลาแล้วก็แบบหักข้อเท้าเดินไปไหนมาไหนไม่สะดวกเพราะว่าเท้ามันถูกบีบอยู่ในรองเท้าอันเล็ก
ใช่ลองนึกสภาพว่าถ้าเรามีเท้าแบบนี้เราคงเดินออกไปไหนได้ไม่ไกลนึกออกไหม
ๆเออ เออๆถึงไปก็เดินไม่มีความสุข
ใช่เดินได้แบบก้าวสั้นๆบ้างเดินได้ไม่ไกลบ้างอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นข้อจำกัดหนึ่งของผู้หญิงในยุคนั้นนะครับ
อืม อืมๆๆ ครับ
มันก็เป็นข้อสมมติฐานขึ้นมาว่า มันก็ถูกรับรองครับมันมีหลักฐานเพิ่มเติมอีกเหมือนกันว่า บ้านโบราณของจีนในยุคนั้นน่ะ
อืม
หลายๆบ้านก็ถึงขั้นออกแบบทางเดินภายในบ้าน
อืม
ให้มีขนาดเล็กตามเท้าผู้หญิงไปเหมือนกัน
อืม
คือ ผลลัพธ์สิ่งนั้นน่ะมันก็ เป็นภาพสะท้อนว่ามันทำให้อิสระของผู้หญิงอ่ะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้วอิสระที่ชัดเจนมากๆก็คืออย่างที่เราพูดกันเมื่อกี้คือการที่จะเคลื่อนที่
อืม
เดินเหินไปไหนมันก็ยาก
ครับ
หรือแม้แต่กิจกรรมที่ทำได้อย่างคนทั่วไปมันก็ยากเหมือนกันอย่างที่แบบคุณยายหลายๆท่านก็พูดว่าแบบเธอเองเต้นรำไม่ได้
เออ อืม
วิ่งไม่ได้
อืม
เดินก็ช้าๆอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
มันก็ เรียกว่าอาจจะเป็นประเพณีที่ไม่ได้แค่รัดแค่เท้า
อืม
แต่สุดท้ายแล้วมันอาจจะเหมือนการ รัดผู้หญิง
อืม
ในสมัยนั้นให้มีอิสระในสังคมน้อยกว่าผู้ชายก็เป็นได้
ครับ อืม
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
อือฮึ นึกภาพตามแล้วเจ็บชิบหาย
ซีดอะ
คือผมอะรู้สึกว่า visual หนึ่งที่นึกถึงอะมันคือเหมือนแบบ มัดถุงสมุนไพรไปต้มไข่พะโล้หรือว่าอะไรพวกเนี้ยแล้วมันคือมัดแบบ ประมาณนั้นน่ะมันจะมีบางส่วนที่มันบวมเต่งออกมาแล้วก็มีหัวที่ถูกแบบ
อืม
บีบให้มันเป็นวงแคบๆอะไรเงี้ย
อืม
คือมันน่ากลัวมากจนถึง เรามองด้วยเลนส์คนสมัยนี้แล้วกันนะ
อืม
ที่เราก็รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยน่ากลัวแต่คนยุคนั้นผมคิดว่ามันตั้งคำถามได้ไม่เยอะหรอกก็คงแบบทำไมคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายต้องทำสิ่งนี้ด้วยนะ
อืม
แต่มันก็คงได้ประมาณเนี้ยมันก็แค่แบบต้องสืบรับสืบทอดต่อ
อืม
ต่อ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 จนกว่าจะมีคนตั้งคำถามว่าสิ่งนี้มัน
อืม
คือความสวยงามจริงๆหรือเปล่า
อืม
แล้วคนยุคนั้นผู้หญิงยุคนั้นก็จะถูกจำกัดความสวยงามมาแค่เท้าแต่ความสวยงามด้านอื่นอย่างเช่นแบบการไปมีความสุขการไปใช้ชีวิตการไปตามนู่นนี่นั่นซึ่งมันก็แบบสามารถ
อืม
แสดงเห็นความสวยงามของตัวเองออกมาได้
อืม
ถูกจำกัดไว้หมดเลยแบบไม่สามารถออกไปข้างในข้างนอกได้อะ
อืม อืม
มันก็ ดูเป็นเรื่องที่ น่ากลัวเหมือนกัน
ใช่
อืม
คือ ดูเรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันคุยได้หลายแง่มุมมาก
อืม
คือมันจะคุยในเรื่องของ beauty standard ที่มันเปลี่ยนไป
ครับ
ตามยุคสมัยก็ได้ว่าเราแบบยุคนึงสิ่งที่เคยสวยงามมันอาจจะแบบเฮ้ยไม่สวยแล้ว
อืม อืม
ก็เป็นไปได้อย่างแบบยุคนึงอาจจะเคย ถ้าเราเคยอ่านหนังสือมาก็อาจจะแบบเห็นว่ายุคกรีกโบราณเนี่ยผู้หญิงที่เจ้าเนื้อหน่อยเรียกว่าสวย
อืม ก็จะเป็นความสวยบิวตี้ในยุคนั้น
ยุคนึงผู้หญิงที่ผอมๆหน่อยก็จะเรียกว่าสวยอะไรเงี้ย
อืม อืม
หรือผู้ชายเองก็มีสิ่งเหล่านั้นเหมือนกัน
ครับ
เราก็เลยมองว่ามองแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน
อืม
แต่อีกแบบนึงก็คือสามารถมองในแว่นของประเพณีก็ได้ว่าแบบเฮ้ยบางทีสิ่งที่แบบสืบทอดกันมา
อืม
อย่างยาวนานอ่ะ
อืม
มันก็ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดเหมือนกันว่า
ว่ามันถูกต้องหรือเป็นสิ่งที่ดี
ใช่ว่ามันเป็นถูกต้องหรือมันเป็นสิ่งที่โอเคแล้วอ่ะมันเลย
อืม
เราเลยมีการวิวัฒนาการทางสังคมมา
ครับ
ครับ
จริงๆนึกถึงอันนี้ไม่แน่ใจพี่โจเคยเห็นเปล่าคือเท้าของผู้เล่นบาสเกตบอลอ่ะ
ไม่เคย
มันจะเป็นแบบนี้
อ่า
เกือบทุกคนเลยแบบคนที่เป็นเก่งๆอันนี้คือเท้าของเลบรอนเจมส์
เหรอ อ่าฮะ
ก็จะเป็นเท้าที่แบบ
ผิดรูปไปเหมือนกันนะ
นิ้วโป้งมัน invert เข้าไปข้างใน
เออ
หรือว่าเท้าของ แช็ค
อ่า
อะไรพวกเนี้ย แบบเนี่ยแช็คก็คือจะมันเกิดจากการแบบรองเท้าบาสเกตบอลมันบีบ
โอ้ มันบีบใช่ไหม
หรือว่าแบบ movement ของการแบบ
อ่า
cross over
เขาต้องใช้แบบนิ้วเท้าในการหยุดในการวิ่งอะไรเงี้ยบ่อย
ซึ่ง อันนี้มันก็จะเป็นแบบการเปลี่ยน shape ของเท้า ในจากการใช้ชีวิตหรือว่าการประกอบอาชีพนี้
อืม
ซึ่งมันก็คนละแบบกับ Lotus Foot
อืมอืม
มากๆอันนั้นก็คือการบังคับการทำการแบบตัดแต่งกิ่งไม้อ่ะเหมือนแบบทำเหมือนคนเป็นบอนไซอ่ะ
อืม อืม
เออ มันก็คนละแบบกัน
มันก็คนละแบบกันคือคิดเหมือนกันว่าแบบมันคล้ายๆกับการตัดแต่งกิ่งไม้บอนไซให้มันมีอยู่ในเชฟที่สวยงาม
อืม อืม ครับ
เพียงแต่ว่า สิ่งนี้มันดันเป็น เท้าของคนที่มันมีความเจ็บปวดอ่ะ
ใช่ใช่
มันเลยน่าสงสารนะครับ
ครับ
ถ้ามองจากทุกวันนี้นะ
อือฮึ
อืมประมาณนี้ครับเรื่องของพี่
โอเคครับ อืม